อ่า วันนี้เราจะมา ทำการเปลี่ยนกรองเบนซิน นะ เป็นกรองนอกถัง ก็จะมีหน้าตาลักษณะคล้ายๆอย่างเงี้ย คือโดยโดยปกติรถยนต์เบนซินจะมีกรองเบนซินอยู่ สองที่ ที่แรกคืออยู่กับปั๊มซึ่งแช่อยู่ในถังน้ำมันเลย อันนั้นเขาเรียกกรองปั๊มเบนซินอ่ามันอยู่กับตัวปั๊มเลย ตัวที่สองจะอยู่นอกถัง อยู่ใกล้ๆถังน้ำมันนั่นแหละ บางบางตัวอาจจะน้ำมันถังน้ำมันจะอยู่หน้าอยู่หลังก็แล้วแต่แต่อยู่ใกล้ๆถังน้ำมันในกรณีของ รุ่นนี้ Opel Corsa อ่า จะอยู่ข้างถังแถวๆหน้าล้อหลังขวาคือไปตามหันไปตามรถอะนะอ่า
อืม
อยู่ข้างใต้นี้จะให้ดู
อืม
เปลี่ยนง่ายๆ อาการอ่า อาการกรองมันเริ่มตันก็คือเครื่องสะดุดเร่งไม่ค่อยไปหรือไม่ค่อยตามเท้าเนี่ยมันเริ่มตันละ จะอยู่แถวๆนี้ ตามมาดูได้เลย อันนี้ของ Opel Corsa นี่ เอออยู่ตรงนี้นี่
อืม
นี่ก็คือถังน้ำมัน
ไหนอ่ะ
นี่
อืม
นี่จะอยู่ใกล้ๆเลยออกมาปุ๊บก็ต้องมาเจอกรองเบนซินก่อน
อืม
อ่า โอเค หาอะไรลองด้วยอันนี้ผมใช้ตัวนี้ลอง อันนี้ถอดไม่ยาก ของยี่ห้อนี้นะ บางยี่ห้ออาจจะใช้เข็มขัดรัดสาย แต่ยี่ห้อนี้เขาเขามีเป็นเดือย
อืม
เดี๋ยวเราจะปลด ปลดกรองลงมาก่อนมันก็จะมีเข็มขัดรัดบางตัวก็เป็นเข็มขัดไขควง เข็มขัดบล็อกอะไรก็แล้วแต่ เนี่ย ปลด เพื่อง่ายในการ ผิดทิศ ในการปลด
เอ๊ะแล้วน้ำมันมันไม่ร่วงออกมาหมดเหรอ
นี่ ถึงต้องเตรียมนี่มาคือบางกรณีอ่ะถ้าถ้าถ้าในระบบ
อืม
ระบบไม่มีการรั่วไหลอ่าไม่รั่วไม่อะไรมันก็จะมีน้ำมันแรงดันน้ำมันค้างสายอยู่
อ๋อก็เกิดแค่ออกมาแค่น้ำมันที่อยู่ในสาย
ใช่ก็จะพอสมควร
อืม
อาจจะครึ่งลิตร อ่าเพราะอย่าลืมว่ามันจะค้างในนี่ด้วยแล้วก็
อืม
อยู่ในสายนี่นี่ด้วย ก็ ก็ประมาณสักครึ่งลิตรแหละ แต่ตัวนี้อาจจะไม่มีเพราะว่า สตาร์ทแล้วมันสั่น มันสั่นแล้วก็มันไม่ติดแล้วเราก็จัดการด้วยแก๊สไปแล้ว
อืม
มันก็เลยไม่น่าจะมีค้าง เวลาดึงก็ระวังด้วยเพราะบางทีมันจะมีหนีบอยู่อย่างนี้ไงเนี่ย
อืม
นี่นี่เห็นปะ
อืม
เนี่ย
ไม่เห็นอะเออ
อืม
อ้าว
เราจะมีตัวหนีบสายอย่างนี้นะถ้าเราไม่ระวังเราดึงอันนี้ก็จะแตกแล้วก็ปลดออกมาก่อนอืม
อืม อืม อืม
แต่ทุกยี่ห้อแหละให้ระวังเอาอันนี้ก็จะลืม ดึงมาลองไว้ ตัวนี้ง่ายๆตัวนี้ บีบ บีบแล้วก็ดันเนี่ยเห็นไหมตรงนี้ นี่ ดันไปแล้ว ก็ ระวังไว้ก่อนมีไม่มีไม่รู้อันนี้ไม่มีไม่มีน้ำมันข้างซ้าย ข้างนี้ก็เหมือนกัน บีบแล้วก็ดัน คิดว่าไม่น่าจะมีแหละ ก็บีบ มุมมันจะ ทันไหม กัด นี่ ค่อยดันเนาะ มีเปล่าไม่รู้ ลองไว้ก่อน ปึ๊บไม่มีอันนี้ของเก่า
อืม
อืม
อืมยี่ห้อเดียวกันไหม
ของเก่า หลวมแล้วเนี่ยไส้หลวมแล้ว
อ๋อถ้าเขย่าแล้วมีเสียงคือหลวม
เนี่ย หลวมแล้ว
เนี่ยลองเอาอันใหม่มาเขย่าดูมีเสียง
นี่
เออไม่มีเสียง
แน่นตึ๊บอืม เนี่ยที่ว่าคือเราบีบตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย
อืมบีบตรงนี้อ๋อ
เนี่ย ตึ๊บ
นี่คือเดือยมัน
แล้วก็ดึงออกก็เดือยๆตัวนี้มันจะล็อกล็อกอยู่กับปลายสายเวลาใส่ นี่ดูทิศทางด้วยมีลูกศรบอก บอกกำกับอยู่
ไอหัวลูกศรไปทางหน้ารถเหรอ
ไปไปทิศทางตามที่น้ำมันไหลไป
อ่า
ซื้อปกติก็คือไหลไปหน้ารถแหละ
อืม
อ่า ทิศทางการไหล นี่ ยึบก็ยังไม่ออกก็ได้เผื่อผงอะไรเขาเข้า นี่ ก็ไม่ยาก ใส่ดัน ล็อกแล้วแค่นี้เอง
อืม อืม
อยู่แล้วอ่า อย่าลืมเดี๋ยวจะได้ถอดอีก
อะไรอ่ะ
อ่าแล้วแต่มันจะมีไง
อ๋อ
ลองลองเข็มขัดรัดสายใช่ไหม
อ๋อกง
ถ้าเราลืมเดี๋ยวเราก็ได้ปลดใส่อีกรอบ
อืม
ดึงออก นี่ ไม่ลองแล้ว นี่เห็นไหมลองมันแล้วก็ใส่เข้าไป นี่ อยู่แล้ว เรียบร้อย
อืม
ก็
อืม
ใส่ดันเก็บ เข้าร่องเข้ารอยเก็บสาย เข้าที่เข้าทาง อันนี้ก็คือลองเพื่อไม่ให้มันโดนเสียดสี
อืม อืม
เวลาหมุนก็ แค่ตึงๆนะ แค่ตึงๆมือ เดี๋ยวกรองจะได้ไม่ต้องบุบเพราะเรามีตัวนี้รองเพื่อให้ ไม่ให้มันสั่นสะเทือนมากให้ไม่ให้มันหลุดแค่นั้นเอง อ่ะแค่นี้ แค่นี้แหละสำหรับกรองเบนซิน อ่าของรถยนต์นะมีสองตัว อันนี้ก็ เรียบร้อยง่ายๆเลยเปลี่ยนเองซื้อมาเปลี่ยนเองง่ายๆ